สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ ก็หยุดอยู่สวนนะครับ ก็ได้มีโอกาส มาเดินดูตรวจตา ต้นไม้ของเรา หรือเรียกง่ายๆก็ เป็นวันทำงานของชาวสวนอีกวันหนึ่งนะครับ ของทางสวนHazZdum จากที่เคยทำคลิปไว้ครั้งก่อนนะครับ เรามาเสริมรากเจ้ามอนมิ้น กันนะครับ วันนี้มาดู กันซิว่าที่เราทำไปครั้งก่อนนะครับ ความคืบหน้าจะเป็นยังไง นะครับต้นนี้ที่เราเสริมรากทาน้ำยาเร่งรากแล้วก็แปะสเปกตรัมมอสไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็น่าจะสักเดือนนึงแล้วครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ได้จดบันทึกไว้เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึง ว่าประมาณไหน เดี๋ยวเรามา เปิดดูดีกว่านะครับขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดู ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าผู้ช่วยของเราเช่นเคยนะครับ ผู้ช่วย สวัสดีครับสวัสดีค่ะต้องสวัสดีค่ะหนูชื่อฟิโลค่ะ ครับนี่ให้เสียง background กระดิ่งครับ นี่ก็เตรียมไว้แล้วครับต้นหนึ่งรอเชือดครับ ต้นแรกที่เรารอเชือดนะครับหลังจากที่เรา เสริมรากไปแล้วครั้งที่แล้ว วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า รากที่เราทำการเสริมไปจะมีมากน้อยเพียงไรนะครับตัดได้หรือยังนะครับถ้าตัดได้วันนี้เราก็จะตัดเลย นะครับ ก็เรามาลื้อดู ไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ลื้อสเปกตรัมมอสนะครับที่เราหุ้ม บริเวณที่เราทาเร่งรากไว้ครั้งก่อน ที่โปะที่ใช้กระถางเสริมขึ้นมา เพื่อให้มีความสูงนะครับ เพื่อจะให้รากเขาได้มีความชื้นเห็นแล้วครับหนึ่งราก นี่ครับหลังจากที่ประมาณเรา ใช้เวลาประมาณเดือนนึงครับน่าจะเดือนถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง รากก็จะเริ่มออกแล้ว ถ้ารากออกนี่ก็เป็นการบ่งบอกนะครับว่าต้นเขาพร้อมที่จะ ตัดแล้วนะครับ จะอยู่ที่เรานะครับว่าจะตัดกี่ใบนะครับ แต่ที่สำคัญคือเราตัดไปแล้ว ระบบรากก็ต้องสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ จะตัดเตือนนะครับ เรียกสั้นๆนะครับ ว่าตัดเตือนไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพื่อให้ไม้เขารู้นะครับว่า เขาจะโดนตัดเดี๋ยวเรามาตัดกันเลย นะครับวิธีตัดเตือนนะครับก็ใช้มีดคมๆนะครับ จะตัดกี่ใบก็นับกันเลยครับ
ไม่เสียนะครึ่ง
นี่ของเราตัดไว้3ใบนะครับ วิธีตัดคือใช้มีดคมตัดไว้ครึ่งนึงนะครับ
เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนแท็กเอามา
ของลำต้นนะครับเพื่อจะตัดเตือนท่อน้ำเลี้ยงไว้นะครับ
เอาชี้เอาโม
เพื่อเป็นการ
วันที่
ส่งสัญญาณ
ไม่โฟกัส
ให้ไม้ที่เราจะตัดนะครับรู้ ว่า ท่อน้ำเลี้ยงเขาเริ่มขาดแล้วนะครับเขาก็ต้องสร้างระบบรากของ
ไม่ ง้างแผลสุด
เขามาเพื่อจะ
แล้วก็ดันเข้าไป
ทดแทนในส่วนของท่อน้ำเลี้ยงที่ส่งมาจากต้นตอนะครับ
ให้รู้ว่าเราตัดไปครึ่ง
รากเขาก็จะดีขึ้นนะครับ ก็
เดี๋ยวนี้
ใช้แท็กนะครับกั้นไว้เขียนวันที่ไว้หน่อย นะครับ จะได้จำได้นะครับว่าเราทำวันไหนเสร็จแล้วก็ เปิดมาแล้วครับก็ทาน้ำยาเร่งรากเพิ่ม หลังจากนี้เมื่อเขาโดนตัดเตือนนะครับท่อน้ำเลี้ยงเขาหายไป
ปลายรากปลายราก
ยอดบนนะครับเขาจะรู้ว่าเขาโดนตัดนะครับเขาก็จะสร้างระบบรากที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เพื่อพร้อมที่จะเป็นต้นใหม่นะครับ ก็เสริมน้ำยาเร่งราก ทาเข้าไปอีกนิดนะครับ ทำง่ายๆครับของเรา จะไม่เน้นความยุ่งยาก นะครับ ทำกันง่ายๆแต่ถ้าเรารู้ขั้นตอนหรือรู้ หลักการนะครับ ก็ไม่ยากครับ เราเลยมาทำคลิปให้ดูก็เป็นงานประจำของทางสวนอยู่แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆครับมาดูอีกรูปนึงครับนี่ครับ จะเห็นชัดเลยนะครับว่าเราตัด เตือนนี่เราตัดครึ่งหนึ่งนะครับของลำต้นนะครับเพื่อจะเตือนเขา เตือนจัดเตือนเราจะเอากี่รากกี่ใบก็แล้วแต่เรานะครับตอนนี้ผมจะเอา3ใบ ส่วนรากเนี่ยคือเรา จะเก็บไว้เลี้ยงลำต้นนะครับข้างล่างนะครับก็ เอาแค่พอมันมีรากให้ไปประคอง ต้นใหม่เสร็จแล้วก็ใช้สเปกตรัมมอสนะครับโปะ ให้อยู่ในสภาพปกติเหมือนเดิมนะครับ รอใบใหม่สักใบนะครับตอนนี้ที่เราตัดเตือนนี่คือเราตัดเตือนประมาณ3ใบนะครับ ก็รอใบใหม่อีกสักใบนึงนะครับก็จะ perfect มากเลยครับสำหรับการตัดไม้
หอมใบ
สำหรับการตัดเตือนนะครับยอดอ่อนแบบนี้เราก็ตัดได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ การตัดเตือนแบบนี้เสร็จแล้วก็ ทำการค้ำหน่อยสักหน่อยนะครับ การค้ำนี่คือเราปักไม่ไปไม่ต้องลึกนะครับให้พออยู่พอนะครับค้ำใบตอนนี้ก็ค้ำสัก2ใบนะครับ ค้ำเสร็จก็เตรียมหาเชือกมารัดนะครับเพื่อ เวลาลมพัดนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงที่เราตัดไปแล้วคือตัดไปครึ่งนึงแล้วก็ความแข็งแรงของต้นเขาก็จะน้อยลงแล้วนะครับเราก็ต้องเสริมโดยการ ไม้ค้ำยันนะครับการมัดนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ ก็มัดแบบช้าๆจะสั่งให้พนักงานเรามัดช้าๆให้ดูนะครับมัดยังไงเคยมีเพื่อนๆถามนะครับมัดยังไงครับ นะครับมัดพันเป็นหนึ่งรอบ อีกรอบนึงก็เป็นเงื่อนกระตุก ทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับคนที่ถามมามัดยังไงนะครับ ง่ายๆครับไม่ต้องแน่นมากครับแค่ประคองนะครับ ครับ เรียบร้อยสำหรับต้นแรกนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูต้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ต้นต่อไปครับ ต้นนี้ก็ด่างค่อนข้างจะสวยงามครับ ก็พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ของเราครับ
มา
ก็ เรามาลื้อรากดูดีกว่า ว่า รากเขาที่เรา เสริมรากครั้งที่แล้วนี่ โอ้ต้นนี้ครับเห็นได้ชัดเลยครับรากสวยมาก รากหรือหน่อครับเดี๋ยว อ๋อตรงนี้ที่ชี้นี่คือรากนะครับ ขาวๆเมื่อกี้น่าจะเป็นหน่อใหม่เลยนะครับตาใหม่ออกใหม่ มาถ้าสมบูรณ์นะครับรับรองทั้งตาทั้งหน่อทั้งรากนะครับออกมา ให้เราได้ตัดให้เราได้ทำกันแน่นี่รื้อไป
อืม
นี่ครับออกมาแล้วครับราก ถ้ารากแบบนี้ครับก็เป็นหมายความว่า ต้นเขาพร้อมที่จะให้เราตัดแล้ว
มีแค่นั้นแล้วมั้ง
แต่ถามว่าตัดได้เลยไหมถ้าสภาพนี้ถ้าจริงๆแล้วก็ตัดได้เลยนะครับถ้าเป็นมอนไทยคอนผมก็ตัดแล้วครับแต่นี่เป็นมอนมิ้นนะครับเราก็เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ นี่ครับตัด เรียบร้อยแล้วครับครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับกึ๊บ ตัดที่3ใบนะครับก็เอาหน่อ เอาตาที่พื้นขึ้นมาใหม่นี่ครับเก็บไว้เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปเลย เดี๋ยวเราก็ จะเร่งหน่อยครับเพราะเราทำกันหลายต้นนะครับเอาให้เห็นรากดีกว่าครับเราเน้นดูรากดูการตัดดีกว่านะครับ วิธีการเราก็ทำต้นแรกให้ชมพอนะครับเนี่ยต้นนี้รากสวยเลยครับ รากเยอะมากต้นนี้นะครับ เราจะให้ดูว่าที่เราเสริมรากไปแล้วประมาณเดือนหนึ่งรากเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้รากสวยนี่ครับเนี่ยรากเห็นไหมครับขาวเลยอันนี้ใช้ได้แล้ว
ที่จะตัด
เราก็มาตัดเตือนกัน ครับตัดเตือนที่3ใบบริเวณ3ใบลงมานะครับตัดเตือนบริเวณนี้3 ใบ
เสียเห็นแท่ง
ก็
ไอ้รากใหญ่เมื่อกี้
พยายาม เลื้อยเห็นรากให้หมดก่อนนะครับก่อนที่จะตัดเราจะได้ดูว่าซ้ายขวาหน้าหลัง รากเขาเป็นยังไง อยู่ทางไหนรากใหญ่อยู่ตรงไหนนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ตัดเตือนเรียบร้อยละครึ่งหนึ่งของลำต้นนะครับเขียนวันที่ให้เรียบร้อยเสร็จไปแล้วครับ1ต้นนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับ แบบนี้วิธีนี้ชัวร์ที่สุดนะครับ ต้นไม้ที่ รากดีนะครับตัดไป ก็ไม่ต้องอบครับแบบนี้มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งต้นนี้ใหญ่ครับ ใหญ่มากตัวนี้ลายก็ พอสมควรครับไม่ถึงกระจัดมากแต่ลำต้นใหญ่สมบูรณ์มาก ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 ใบครับ มาดูซิรากจะเยอะไหม นะครับ โอ้ผมยังลื้อไปแป๊บเดียวก็เห็นแล้วครับเนี่ยขาวจั๊วมาเลยครับ เห็นไหมครับวิธีการเสริมรากของเรา ใช้ได้กับทุกต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิโลมอนเซล่าแอนโทเรียมนะครับ ถามมาหลายคนครับใช้ได้กับ ต้นไม้แบบไหนบ้างได้ทุกต้นนะครับ ถ้าเราเสริมรากไปนี้ครับรับรองไม้ที่เราตัดไป จะตัดขายหรือจะตัดเป็นแม่พันธุ์ ก็ มีเปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับไม้ค่อนข้างจะราคาแพงกันเกือบทุกต้นทุกชนิดเลยนะครับ การขยายพันธุ์ถ้าขยายพันธุ์แล้วรอด ขยายพันธุ์แล้วตัดไปให้ลูกค้านะครับลูกค้าได้รับไม้ที่สมบูรณ์รากแข็งแรง เลี้ยงและโตนะครับเขาก็จะมีความสุขในการเลี้ยงนะครับส่วนถ้าเลี้ยงขยายพันธุ์ถ้าเราทำขยายพันธุ์ได้จำนวนมากๆนะครับ ก็ จะทำให้เรา ฝึกฝีมือนะครับ ก็ฝึกไปได้อีกหนึ่งชนิดนะครับมาดูต้นต่อไปต้นนี้ดูที่รากเยอะไหมครับ ตัดไม้ช่วงนี้ครับ ไม้ราคาดีตอนนี้ก็ มีคำพูดฮิตอีกคำหนึ่งครับตัดสดครับ ตัดสดก็เป็นวิธีอีกวิธีนึงครับที่ การขายแบบตัดสดการซื้อแบบตัดสดนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับความสามารถของท่านนะครับ ท่านมีความสามารถจะบำรุงรักษาต้นไม้ตัดสดยังไงนะครับ ถ้ามีความสามารถก็ ซื้อหาได้เพราะราคาจะถูกกว่าราคาปกตินะครับ แต่ในความถูกนะครับก็มีความเสี่ยงปนมาด้วยนะครับ ก็ต้องสอบถามกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายให้แน่นอนนะครับว่าไม้ที่ท่านซื้อมาเป็นไม้เลี้ยงรากเดินดีแล้วหรือรากตัดสดมานะครับ เอาครับเดี๋ยวก็เราก็ขอทำงานต่อนะครับก็จะลาต้นต่อไปก็จะเป็นต้นนี้นะครับ ก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งก่อนนะครับว่าจะตัดดีไหมต้นตัดดีนะครับต้นนี้ยังมีอีก 2-3 ต้นครับที่เหลือ ก็เดี๋ยวจะขอทำงานต่อแล้วกันนะครับก็ หวังว่าจะเป็น ประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม ช่องของHazZdumนะครับแต่วันนี้ก็ มาให้ชมงานประจำวันของเรานะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะมีอะไรเด็ดๆก็มาให้ชมกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม